สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเมืองหลวงของอาเซียนกันนะครับ โอเค อันแรกเลยนะครับผมฟิลิปปินส์กรุงมะนิลา ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ก็อ่านไปเรื่อยเปื่อยแหละ อันดับที่สองมาเลเซีย กรุงกัวลาลัมเปอร์ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า อีกแล้ว กรุงจาการ์ตา ไม่รู้ว่าอ่านถูกไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า อีกแล้ว ต่อไปเมียนมา กรุงเนปิดอ หรือว่ากรุงเนปิตอเนี่ย อ่านไม่ออก แล้วก็เวียดนามกรุงฮานอย ถามถูกขอขออภัยด้วย เนาะ แล้วก็กัมพูชา กรุงพนม เอ่อ เปญ ใช่เปล่าวะ แล้วก็บรูไน ชื่ออ่านยากชิบหายเลย บันดาเสรี เบกาวัน เอเบหรือว่าเบกาวัน ช่างมัน อ่านยาก ก็เลยให้มันยาวประมาณเนี้ยแหละ ชื่อว่าอ่านยากจริงบรูไนเนี่ย แล้วก็ต่อไปประเทศสิงคโปร์ เมืองหลวงก็ชื่อว่าสิงคโปร์ เอ๊ะ สิงคโปร์ไม่มีเมืองหลวงเหรอ เพิ่งรู้เนี่ย เดี๋ยวทำไมเดี๋ยวมันยาวผิดปกติ ไปเลยแล้ว เฮ้ย ไปเร็ว เร็ว เร็วจะได้ถึงอันดับสุดท้ายไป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 เลย แล้วก็ลาว นครหลวงเวียงจันทร์ อ่านผิดขออภัยด้วย เพราะว่า ช่างมันมันก็แค่เฟซ แล้วก็อันดับสุดท้าย ประเทศ ประเทศไทย กรุงเทพมหานคร เฟซมันจะมาอะไรนักหนาเนี่ย โอเค ก็มีแค่นี้แหละ